นั่นแหละ
เอามันคือกาบไม่เหยียบหาง
พอดีต้องให้
เอาให้มันถูกลูกไปเลย
พญานาค
ไม่กล้าเหยียบหางขี้โกเลยสวย เหยียบร้อยมันรวยอะไรมันบ่มองนะเกี่ย
หางขาดแต่ไม่ค่อยนะคันหางมันขาดแต่ไม่ค่อยนะ
เยอะ ตาตัวคือไปนอนใส่มันบางนั่นน่ะ เออ
ใช่
มาอากูตัวคือไปนอนใส่รถเขาเยอะ ซีตัวซีตัว
อยู่ไหน
Double kill.
อากูอากูโอ้บ่แม่น
Triple kill.
ซื้อมันซ้อนกัน
ตัวนึงอยู่ต้นไม้ตัวนึงต้นไม้
ข่อยคือไม่เห็นไปจังหวัด
แตกแล้วเรียบร้อย ไม่เห็นแล้วไอ้มอนวันนี้เนาะ
เอาซื้อมันซ้อนกันบ่แม่นแม่มันก็หัวมันอากูไปนอนกูอยู่มันนอนตอนนั้นน่ะ โอ้อีนั่นไปนอนใส่รถเสยแม่บ่ได้หรอบ่ ห้างหรอบ่
เฮ้ยหน้าข่อยมีตัวบ้านเดียว โอ้
เอาเครื่องดีดเสียว
ว้าวว้า วว้าว นี่นี่นี่ สวัสดีครับเบ้าน้ำสวัสดีครับ
3 4 5 3 4 5บ่เก่งมาไหนบ่เก่งมาไหน
ไปเห็น ปืนผู้ใดขึ้นไม่ได้เนี่ยคืออะไร เฮ้ย อ๋อคุณบ่มองเข้าลงมาหันบ่ อะไรอะไรไปมาหลด เอาฝ่ายที่กลมกลางหลังไงเอ้า เอาไป เอา
พบศัตรูแล้ว
อยู่มันอยู่น้ำปุย
เอามีตัวอีกบ่ โอ้ยบักแลนเข้าเลยครับตัว
เมียน
น้องคือหายตอนไหนตอนตานี่บักดิ
เจ้ารับ เอ้า มันอยู่ไส
เอามัน
มันอยู่นอกหมอกกันบ่
ก็มีเด้ไอ้ไก่ ข้างหลังก็มีเด้
Quadra kill.
ไหวไหวนะไหวไหวปะ
มีเสาไฟ
Dominating. Unstoppable.
เกิน
ไปแม่ทันเยอะไปเลย
บ่
ไก่บ้าสัน
ไปอยู่เด้
ไป 300มารถคือขึ้นโน้นในก้อนอ่ะรถมา กูทารถขึ้นโน้น ขึ้นมาเขาจีแดนหอดแล้วรถคนขึ้นโน้นไอ้สู คน แลนก้อนหอดก้อนนี่ว่าทารถขึ้นโน้นอยู่พุ่นอ่ะ
เอาทานอยู่
ว่าน่ะ ทาขึ้นรถด้วยนี่ สูงกูทาขึ้นรถสูงจีหอดวงแล้ว
มันบ่เด้ ไอ้ว่าไม่สิตายนั่นมัน
เบาเบา
หมอกไอ้ไก่เรียนแบบ
ทาขึ้นรถจังวะ จะทอดวงนะทาขึ้น
เดี๋ยวมา ขึ้นมาที่ขึ้น
สวยวะขึ้นมาเนี่ยเว้ยหาขว
ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้ว หมอกซุปมีว่าหมอกซุปอ่ะ
มันอยู่นี่กวางเอเล่ใส่กุกดามก็ได้อีเหมือง โอ้โห
อุ้ยหลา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 ยนะ
โคตรหลายโคตรหลายป๊าบ300,000ก็ตก บูแมงบูไปเลยบูปลาเข่าไปเลย
เจ้าไอ้มันนั่งอยู่ทึ่งรถไอ้มันนั่งอยู่ทึ่งรถ
ฮะ
เดี๋ยวไปจอบมันอีกว่า
มันนั่งอยู่ทึ่งรถไอ้
มันไปน้ำจี
เอา ปากกานี่
มันขอตีรถน้ำมันขอตีรถน้ำ
กูนั่งทั้งรถได้คือกันมา นั่งทั้งรถกูนั่งน้ำแน่กูนั่งน้ำแน่
Rampage.
หมองพีกแล้วเขาจอบมันอยู่
เดี๋ยวนี้แบกเมื่อไอ้เฮ็ดกูบ่มีไอ้โบ
หลายสูบังพีกอ่ะไอ้บ่ได้ขึ้นไปสูเสียวอ่ะ
ดีมึงสิมาเสียบดากเกี่ยวของเงี้ยนี่หือ
มันติดกลุ่มไปชุบมันติดกลุ่มไปชุบเนี่ย ดักนะ
อ๋อมันไปชุบตัวนึง
มันมี มันมีอีนึงแลนเขาแถวบ้านมันชุบได้
คือหลายแต่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าอย่าเฮ็ดจังสั้น ไอ้มันไปแล้วกูไม่ชอบอยู่แล้วไปแล้ว
สวยสวยยองมาโดดเด้อดึงส่งมันเนี่ย
ไอ้โม่หนีกูไง
เว้อเพิ่นไปอยู่เนาะ
ไอ้คือเป็นคนสัวลายกันเนาะ
Killing spree.
การลบนี้ของไอ้มันสุดยอดนะ
เอาคาด่าผูขึ้นมาเลยตรงนี้หนีแหม่ไอ้ไก่เลือดไหล
บางนั่นดาวทั้งอากาศมาดิหึ
มันเห็นสลิงไป
Killing spree.
ทีได้เฉย นี่แหละเขาเรียกว่า skill การลบนี้
บ่พอน้ำลายแล้ว
skill การหลบหลีกอัพเต็มเลยอัพเต็มเลย มันตายอยู่ใส่เนี่ยนะ
ไอ้ไก่ มันขี่สลิงไปประมาณบ้านแอลไอ้ไก่
แม่มันขี่ มันขี่ ตัวนี้อยู่สลิงอ่ะ
อ๋อมันโหนสลิง มันขี่สลิงมันโหนสลิง
ดีแล้วล่ะมันโหนสลิง
มันขี่หรือมันโหนแต่ลบ
มันขี่นะขาเบาขึ้นอย่างนี้
ขี่ปะ ขี่ไปเลยบ่ดากควันเลยนะขันขี่สลิงเนี่ย ดากทูไปยังเจ็บบ่ ป๋อจะเป็นยิ่งกัดกวางเอเลยอยู่เบ่ฟังทั้งพี่
มันอยู่กับเทิงอะนะมันอยู่กับเทิงละ เอาเทิงอะนะเอาเทิงไหลปะ
เนี่ย
เอาเทิงสองตัวเลยล่ะดาวดึง
หนึ่งดาวหนึ่ง
ได้ตับหง
ไม่ได้
Killing spree.
เฮ้ยเอาที่ดึงแล้วปะ งงนะ สวยสวย
ไม่ได้ฟักเนี่ย
ไปตับหงก็ได้ตับหง